โอเค สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนกลับมาเจอกันกับ P'Jeab Chanel กันอีกแล้วนะคะ P'Jeab Chanel ค่ะ วันนี้ไม่ได้ทำท่าชาแนลเพราะว่า พี่เจี๊ยบตากผ้าทำงานบ้านอยู่นะคะเพื่อนๆ แล้ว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 หลังจากตากผ้าเสร็จ มันมีลมแรง มันมีลมแรงแล้วมันทำให้ผ้าของเราเนี่ย ผ้าบนราวเนี่ย มันจะเลื่อน เลื่อนมาชนกันใช่ไหม มันจะเลื่อนมากอง มากองอเหยาะ มากองอเหยาะอยู่ที่เดียวกัน แล้วผลที่ตามมาของเราก็คือ ทำให้ผ้าของเราแห้งช้านะคะ เพราะว่า เอ่อ ด้วยช่วงนี้ก็สภาพอากาศมันค่อนข้างจะมีลมแรงเนาะ ลมแรง แล้วหลังจากที่เราตากผ้าแล้วอย่างเงี้ย ตอนตากมันก็เลี่ยงดีดอก มันระยะห่างมันก็ดีอยู่นะคะ มันก็น่าจะแห้งง่าย แต่ว่าพอกลับออกมาดูอีกรอบนึง เอ้า ผ้ามากองอเหยาะร่วมอยู่หม่องเดียว หมายความว่ากองอเหยาะหมายความว่า <laughs> ลมนะคะเพื่อนๆมันลูดเอาผ้ามารวมอยู่ที่เดียวกัน พี่เจี๊ยบก็เลยมีเทคนิคง่ายๆ ไม่ให้ผ้ามา มารวมกันแหม สำหรับคนที่ใช้ราวตากผ้าแบบพี่เจี๊ยบนะ มีเทคนิคง่ายๆ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะเพื่อนๆ เทคนิคที่พี่เจี๊ยบกำลังพูดถึงก็คือนี่เลย พี่เจี๊ยบจะใช้ตัวหนีบนะคะเพื่อนๆ ใช้ตัวหนีบมาช่วยล็อกไม้แขวนผ้าไม่ให้มันขยับเมื่อเจอลมแรง เดี๋ยวจะทำยังไงไปดูกัน นี่ สาธิตสาธิต เดี๋ยวหาที่ตั้งกล้องก่อนนะคะเพื่อนๆ ก็ตากชุด ตากชุดพยาบาลให้พี่นุ้ย เดี๋ยวสิสาธิตให้เบื้องหนึ่งตัว นี่ นี่ใช่ไหม เห็นไหมนี่นี่มันเริ่ม มันเริ่มรูดเข้าหากันแล้ว ผ้าที่เราตากเนี่ย มันจะเริ่มรูดเข้าหากันแล้วเด้เพื่อนๆ เพราะมันมีลมใช่ไหม มันมีลม เทคนิคง่ายๆ ถ้าเพื่อนๆใช้ ใช้ราวตากผ้าแบบเจี๊ยบนะ ก็คือลักษณะเหล็กราวตากผ้ามันจะเล็กประมาณนี้แหละ ให้เราใช้ตัวหนีบที่มีลักษณะแบบนี้ ตัวใหญ่หน่อยนะเพื่อนๆ หนีบกั้นไว้ ล็อกไว้ เห็นไหม ล็อกไว้มันก็จะไม่ขยับ แล้วเราจะทำทุกตัวเรียงๆต่อกัน เดี๋ยวไปทำพร้อมกับพี่เจี๊ยบกัน เราอยากให้ผ้าที่เราตากกันเนี่ย ไม้แขวนมันห่างกันแค่ไหนเราก็วัดแค่นั้น แล้วก็หนีบลงไปเลย นี่มันจะล็อกไว้ไม่ให้ขยับ มันจะช่วยให้ผ้าของเราอะ ไม่ไหลมากองออยนะคะ <laughs> ไม่ไหลมากองออย นี่ ขยับ ขยับเข้ามาได้ไหม โมแมนโดนลิขสิทธิ์อีกแล้ว นี่ ชุบ เป็น เป็นเทคนิคง่ายๆ สไตล์ P'Jeab Chanel กันอีกแล้วนะจ๊ะ เป็นเทคนิคง่ายๆ สไตล์ P'Jeab Chanel ชุบ ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว นี่ แฟบ ก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะคะเพื่อนๆในการ ตากผ้ายังไงไม่ให้ไม้แขวนเนี่ย เมื่อเจอลมแรงๆเนี่ย รูดไปกองรวมกันทำให้ผ้าทำให้ผ้าของเราแห้งช้านะคะเพื่อนๆ หากเพื่อนๆชอบไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตในแบบสไตล์ของพี่เจี๊ยบ แล้วก็พี่นุ้ยมีมันนี่ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง P'Jeab Chanel กันด้วยนะคะ หากมีอะไรดีๆมาอีกพี่เจี๊ยบจะมาทำคลิปแชร์ให้เพื่อนๆดูแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้พี่เจี๊ยบขออนุญาตลาไปก่อนเจอกันกับคลิปคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ ไปตากผ้าต่อก่อนนะ